มันละยิบกับบ่ได้ยื้อมือใส่กับบ่ได้ บาดขี่รถเมื่อคนดีดอกแดก
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
ปี ทั้งปี
นั่งเฉย
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไหว้สิ
สาธุในกับปีใหม่นี้ขอสนั่น ในสุราสลีลง กำลังคอยก็ยัง มีมาทุมุปาราชาลงดอกดอกไม้ดอกเทียน กระทงเครื่องสีเมืองของนี้ก็เพื่อว่าจะมาส่งเคราะห์ส่งเขน แม่นว่าข้อเขียนเวียดนามได้มาต้องมาตำยังที่หสถานบ้านช่องของเรื่องนี้ก็ดีได้มาต้องมาตำยังทุกคนที่ได้มาในนี้ก็ดีบัดนี้ผู้ข้าพเจ้าได้ทำคำสอนของพระสัมพุทธเจ้าได้ ขจัดปัดเป่าออกจากเนื้อจากตัวสัตว์เจ้าทั้งหลายออกไปในวันนี้ยามนี้ตั้งแต่หมู่แต่วันยามวันนี้ไปหน้าแม้ว่าเจ้าจะตั้งปีใหม่นี้ไปก็ขอให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขคือสุขสำราญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอาจจะมาเบียดเบียนแก่ตนตัวสู่เจ้าทั้งหลายไปในวันนี้ยามนี้นั่นจึงจักมีจึงแก้ดีเถิด
มาไปถามโน่นนะเขาบอกไปไหนไม่ไปบอกไปเสร็จก็เจ็บมันคนนึงแล้วก็ว่า ย่างเขาก็ได้
จับได้
จับได้ ไม่ปวดหรอ
ไม่ปวด
อ๋อ ถ้าฮักมันสูงนั่นก็ได้ก็ มันรักอะไรหรอก
ยังหักอยู่
เออกระดูกมันอ่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สลีสุสัจจดีใจยะสัพพสัตตุวินาสันตุวันนี้ก็เป็นวันดี สลีสุภาอริยะสะโจกจูสลีจูจักมีติกามหาลาภ กูจักส่งข้อจั่วจ้าฮือตกภาคจากคิงไปในวันนี้ยามนี้ ถูกเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะลำติดหมาดไม่ใครแลมเนื้อแลมตัว ก็ฮือตกไปในวันนี้ยามนี้แม่นมีตูดนักยิ่งกว่าฟ้าหนายิ่งกว่าดิน ก็ฮือตกไปในวันนี้ยามนี้ลมพยาธิไล่ห้าจำพวก ก็ฮือตกไปในวันนี้ยามนี้ภัยยะใหญ่225จำพวกก็ฮือตกไปในวันนี้ยามนี้ ขอจั่ว จ้า 62 ก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ถูกจ๊างโจรภัยก็หื้อตกจากต๋นไปในวันนี้ยามนี้ ถูกจังไรนางแฝดก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ถูกปิ๊ดแฝดนางยำก็หื้อตกจากต๋นไปในวันนี้ยามนี้ ผีจังไรอยู่จวนขวัญเรียกไปอากาศก็หื้อตก ก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกขัดจาดล้นใจ๋ก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกผีขิงอยู่คิงลี้ลับเบียนต๋นก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ผีปู่ย่าเจ้าตับตอก็อย่าหนีเสียไปในวันนี้ยามนี้ ถูกกำขัดใจ๋เปื้อนบ้านก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ตั้งแต่นี้ไปเมื่อหน้า ก็หื้อคนผู้มีจื้อว่าป้อสนั่นแม่สุลา พร้อมกับด้วยลูกเต้าหลานเหลนและญาติกาสัมพันธวงศากู้ผู้กู้คน นี่มีอายุยืนโยชน์ สัพพะสลีจูโจกบ่หลั่นมวล อยู่สัสดีเตี้ยงเต้าตลอด 200 ขวบเข้าพระวัสสา สัมปัตติมีมูลมาก หื้อหายสัพพะโต้ษไข้โรคา หื้อมีชัยยะอานุภาวะเข็มกาดีไตฟ้าผาบศัตรู จุ่งจักมีสัพพะกิจจามโนสลาบแต๊ดีหลีเต๊อะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สลีสวดสัสสะเต ชยะสัพพะศัตรูวินาสสันตุ วันนี้ก็เป๋นวันดี สลีสุภะอริยะสะโจกจูสลี จุ่งจักมีติฆามหาลาภ ผู้จักส่งเคราะห์จั่วจ้าหื้อตกผากจากคิงไปในวันนี้ยามนี้ ถูกเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ลำติดหมาดไหม้ไฟแลมเนื้อแลมตั๋ว ก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ แม่นมีโต้ษนักยิ่งกว่าฟ้า หนายิ่งกว่าดิน ก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ลมพยาธิร้ายห้าจ๋ำปวกก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้
หัวแต้มบ่มีนะ
ภัยใหญ่ 225 จ๋ำปวกก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ เคราะห์จั่วจ้า 62 ก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ถูกจ๊างโจรภัยก็หื้อตกจากต๋นไปในวันนี้ยามนี้ ผีจังไร
ถ้าลูกมีบ้าน
นางแฝดก็ ยามนี้ ถูกจังไรนางแฝดก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ถูกปิดแฝดนางยำก็หื้อตกจากตนไปในวันนี้ยามนี้ ผีจังไรอยู่จวนขวัญเรียกไปอากาศก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกขจัดดลใจ๋ก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกผีขิงอยู่คิงลี้ลับเบียนตนก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกปู่ย่าเจ้าตักตอก็อย่าเสียหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกกำขัดใจ๋เปื้อนบ้านก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ตั้งแหลกแต่วันนี้ไปเมื่อหน้า จุ่งหื้อคนผู้มีจื้อว่าป้อสนั่น แม่สุลา สลีอ่อน พร้อมกับด้วยลูกเต้าหลานเหลนและญาติกา สัมพันธวงศากู้ผู้กู้คน นี้มีอายุยืนโยชน์ สัพพะสลีจูโจกวรมวล อยู่สัสดีเตี้ยงเต้า ตราบ 200 ขวบเข้าพระวัสสา สมบัติตี้มีมูลมาก หื้อหายสัพพะโต้ษไข้โรคา หื้อมีชัยยะอานุภาวะเข้มกล้าดี ไต้ฟ้าผาบศัตรู จุ่งจักมีสัพพกิจจามโนทลาภแต๊ดีหลีเต๊อะ <coughs> นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สลีสวดสัสสะเด ชยะสัพพะศัตรูวินาสสันตุ วันนี้ก็เป๋นวันดี สลีสุภะอริยสัจโจ จูสลีจุ่งจักมีติกามหาลาภ กูจักส่งเคราะห์ชั่วจ๊าหื้อตกผากจากคิงไปในวันนี้ยามนี้ ถูกเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ลำ เจ็บหมาดไหม้ไข้แลมเนื้อแลมตั๋ว ก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ แม่นมีโต้ษนักยิ่งกว่าฟ้า หนายิ่งกว่าดิน ก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ <coughs> ลมพยาธิร้ายห้าจ๋ำปวกก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ภัยยะใหญ่ 225 จ๋ำปวกก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ เคราะห์ชั่วจ๊า 62 ก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ถูกจ๊างชนภัยก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ถูกจังไรนางแฝดก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ถูกปิดแฝดนางยำก็หื้อตกจากตนไปในวันนี้ยามนี้ ผีจังไรอยู่จวนขวัญเรียกไปอากาศก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกขัดจาดดลใจ๋ก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกผีขิงอยู่คิงลี้ลับเบียนต๋นก็หื้อหนีไปในวันนี้ยามนี้ ผีปู่ย่าเจ้าตักตอก็หื้ออย่าเสียหนีไปในวันนี้ยามนี้ ถูกกำขัดใจ๋เปื้อนบ้านก็หื้อตกไปในวันนี้ยามนี้ ตั้งแรกแต่วันนี้ไปเมื่อหน้า จุ่งหื้อคนผู้นี้จื้อว่าป้อสนั่นแม่สุลาสลีอ่อน พร้อมกับด้วยลูกเต้าหลานเหลนและญาติกาสัมพันธวงศากู้ผู้กู้คน มีอายุยืนยาวสลีสัพพะสลี ใจ๋โจกวรมวล อยู่สัสดีเตี้ยงเต้า ตราบ 200 ขวบเข้าพระวัสสา สมบัติมีมวลมาก หื้อหายสัพพะโต้ษไข้โรคา มีชัยยะอานุภาวะเข้มกล้าดี ใต้ฟ้าผาบศัตรู จุ่งจักมีสัพพะกิจจามโนทลาภแต๊ดีหลีเต๊อะ ทะทะทะอาโจโก กตาเตหิ ระวิสวิ พรหมกะกัญญาโย โส ทุกขะตุเร สวาหาย ทะทะอาโจโก กตาเตหิ ระวิ พรหมกะกัญญาโย โส ทุกขะตุเร สวาหาย ทะทะอาโจโก กตาเตหิ ระวิสวิ พรหมกะกัญญาโย โส ทุกขะตุเร สวาหาย ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะ โย จะมานะโป สะกุณัสสะ สัตโต ปะปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะ โย จะมานะโป สะกุณัสสะ สัตโต ปะปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะ โย จะมานะโป สะกุณัสสะ สัตโต ปะปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Atthi uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāyake nāge vise bhūte akālamaraṇena sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. จุ่งนับแต่
เจอขยับมา
มันก็เหมือน
น้ำ น้ำไปแล้ว
ถ้าพรมน้ำก่อนก็จะไม่ ความมือซ้อน
เอาละ
เคราะห์ฟาดเคราะห์ลูก เคราะห์ฟาดโศก
ขอให้
หมดเคราะห์หมดโศก มีโชคมีลาภ
ส่งบนตกนี่
ส่งไปเที่ยว
นี่